สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับกองมาเชียวันที่ 5 กรกฎาคม 67เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
คลิปนี้ก็จะเริ่มประกบเลขให้ FC แล้วค่ะ
ครับ
ประกบเลขช่วงนี้นี่ประกบใส่ผู้หนึ่งไปเข้าอีกเสี้ยนหนึ่ง ประกบใส่อีกสำนักหนึ่ง ไปเข้าอีกสำนักหนึ่งค่ะท่านผู้ชมยังบ่ทันได้นิ่งอยู่ค่ะ
ครับ
แบบ อยากให้ต่อเนื่องกันแบบคู่ คือจังพี่ประกายกับพี่ต้อยเนาะค่ะท่านผู้ชม ยาวมาจากหางวดให้ FC ได้จังซี่ค่ะ4คู่ พี่ต้อยกับพี่ประกายเนาะ
แม่น
ค่ะ แต่ว่า FC เพิ่นก็บอกประกบทุกงวดนำเชียร์ค่ะ
บางทีก็มาเห็นที่หลังเนาะครับ
ที่หลัง เลขออกแล้วคิดออกหมด
แม่น
ค่ะ ยอมรับเลยค่ะท่านผู้ชมว่าช่วงนี้นี่ ประกบแล้วบ่เข้าค่ะแต่ว่า เลขเด่นของแต่ละอาจารย์ที่น้ำเชียนำมาประกบกัน เข้าค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ยกตัวอย่างน้ำเชียเอาพี่ต้อยกับปูสมชายมางวดวังหัน พี่ต้อยก็แล่นขึ้นบน ปูสมชายแล่นลงล่างเก่า วังหัน03เนาะ
ครับ
กับ89ค่ะท่านผู้ชมนี่ บ่นิ่งค่ะ ก็คือจังงวดวังหันนี่ แม่ทางเหนือ ก็ไปประกบกับพ่อน้องพี่จังซี่ ค่ะ ให้ว่าแลนนำ อยู่กับ
อุดแปลวนั่นออกแปลวนี่เนาะ
<laughs> โอ้ค่ะท่านผู้ชมคือจักเป็นจังไดเนาะค่ะ
ครับ
จักเป็นจังไดค่ะ
ครับเหมือนคลิปนี้ให้กันครับพี่น้อง
ค่ะ
งวดว่างหันเข่าเด้อครับผม
ค่ะ
ครับงวดนี้สิเป็นยังไง
แม่นค่ะงวดนี้แม่ทางเหนือเพิ่นเลยว่า เอาแม่ไปประกบกับพ่อน้องพีลองดูสิ ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ลองดูค่ะ เอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของสองสำนักสองคู่ล่างเท่านั้น หรือว่ากันบนก็ได้
แม่นครับการนำบน
ค่ะ มันมีสองคู่ค่ะท่านผู้ชมขอบคุณข้อมูลตัวเลขจากแม่ทางเหนือกับพ่อน้องพี่เนาะ
ครับผม
ค่ะ สองคู่เน้นๆเลยค่ะท่านผู้ชม มันสิคือบ่งวดนี่
ครับ
คือ แล่นหน้าแล่นหลังคักแท้ พ่อเฮาประกบกับไปอีกไล่ต่างเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอา ขอให้เขาเด้อค่ะงวดนี้เนาะค่ะไปเบิ่งตัวเลขกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมแม่ทางเหนืองวดว่างหันนี่4กับ8เนาะ
ครับผม
ค่ะ พ่อน้องพี่ได้เก้าค่ะท่านผู้ชม สองสำนักนี่ เดินคู่กันมาเด้ค่ะ แต่ว่าขันส้นกันตัวใดมาตัวนั้นค่ะ นี่ก็เป็นเพียงแนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ
ครับ
ค่ะเลขบ่หลายคู่ค่ะท่านผู้ชมเลขบ่หลายคู่ เอาน้ำเชี่ยก็เลยมาประกบให้พี่น้องเบิ่งอุ้ยเสียดายเนาะ
แม่น
คันเลขบ่ออกเฮาก็เฮ็ดบ่ได้ดอก คือว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม
เดินต่อเด้อครับ
ค่ะ เอามาเบิ่งงวดนี้ค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ แม่ทางเหนือได้3กับ7พ่อน้องพี่ได้2เนาะ
ครับ
ค่ะประกบได้2คู่เอาจากบ้านเลขที่น้ำเชี่ยอีกบ่ค่ะท่านผู้ชม จาก
03
03เราสิมา32บ่ เอาพศเกิดน้ำเชี่ยนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม2772เนาะ
ครับ
ได้2คู่เท่านั้นค่ะท่านผู้ชม32 72 2ดังมาก2ล่างค่ะท่านผู้ชมช่วงนี้2ล่างดังมากค่ะ
ครับ
แต่ว่า สายของน้ำเชี่ยเพิ่นส่งข่าวมาว่า2ดับบนเด้อค่ะท่านผู้ชมเด่นล่างคือ2ค่ะ2ดับบน อันนี้ตามสูตรเพิ่นเว้าถึงตามสูตรเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะเข้าบ่เข้าก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าสูตรเพิ่นเลขดับนี่มักจะเอาอยู่
ครับ
ถามว่าหลุดบ่หลุด แต่ว่าก็สิไปเข้า5 6 7งวดไปหลุดงวดหนึ่งจังซี่ ค่ะเลขดับค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นน้ำเชี่ยจะตามพ่อชลบุรีพ่อนนทบุรี ค่ะท่านผู้ชม
อาจารย์โคราชวางในน้ำเชีย
อาจารย์โคราชมื้ออื่นนี่ล่ะสิโทรไปถามเพิ่นค่ะ
ครับ
อาจารย์โคราช ค่ะ ก็จะโทรไปหมดล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาพ่อน้องพี่กับแม่ทางเหนือเนาะ
ครับผม
ค่ะ งวดว่างหันนี่เพิ่นกะ โอ้ค่ะท่านผู้ชม งวดว่างหันเพิ่นก็ได้2คู่ดิค่ะค่ะถ้าเฮารู้เนาะ
แม่น
<laughs> นี่ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมพ่อน้องพี่ก็ได้
2
2แม่ทางเหนือได้
3กับ7เนาะ
เป็น
ก็จะเป็น
เอาพ่อน้องพี่ไว้รักหน่วย
แม่น32 72ครับผม2คู่เน้นๆแม่น
ค่ะ ค่ะ 2คู่ แต่ว่าเพิ่นก็ว่า7ดับลางสิอยู่บ่ฮื้อค่ะเพราะว่าเลขลาง บวกกันงวดนี้บวกกันได้17เอาตัวถ่ายเนาะ
ครับ
แต่ว่าที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าอยู่ค่ะปีนี้หลุด3งวดแล้วดิเนาะ
มีหลุดอยู่ด้วยครับผม
ค่ะ
ครับ72ก็ถือว่าดังมากครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ FC เพิ่นก็รู้อยู่ว่า เลขล่างน่ะบวกกันค่ะเอาตัวถ่ายเนาะ
ครับ
แต่ก่อนน้ำเชี่ยก็ลงให้ FC ก็ว่า ทำง่ายๆค่ะน้ำเชี่ยก็เลยบ่ลงให้ค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เพิ่นมาดับ7หลัง ถ้าอยู่นะ
ครับ
ค่ะถ้าบ่อยู่ก็ 72ตรงๆ
อีกคู่หนึ่งกับ32
32เอาบ้านเลขที่น้ำเชียเนาะ
นี่ เมียน
งวดว่าหันกับ30บัดนี้ก็32ล่ะค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ จังใดกับพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะอาจารย์ต้อยเพิ่นกะ เดี๋ยว น้ำเชียสิไปถามข่าวเพิ่นอยู่ค่ะ FC ว่าอย่าให้เงียบเด้อ ค่ะสอบถามเพิ่นแหน่ค่ะ คุยกันอยู่ค่ะท่านผู้ชมคุยกันเกือบทุกมื้ออยู่ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นมาปล่อยเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาขอบคุณข้อมูลตัวเลขเด้อค่ะอาจารย์ทุกท่านค่ะ ต่อไปนี่ก็จะเป็น พ่อเอกสิมาที่ค่ะท่านผู้ชม <laughs> ต่อไปนี่ก็จะเป็นสำนักของพ่อเอกเด้อค่ะท่านผู้ชม พ่อชลบุรีพ่อนนทบุรีอาจารย์โคราชค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม ค่ะ สงสัย FC เพิ่นโทร เพิ่นสิโทรมาทำบุญดินี่
ครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะท่านผู้ชมอาจารย์โคราชเพิ่นกะแม่นเนาะเลขวิ่งเพิ่นตัวเดียวเนาะ
ครับ
ค่ะ บัดนี้เพิ่นเข้าลางเด้ค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ เพิ่นเข้าลาง2งวดแล้วดิไปลาง
เมียน
ค่ะ
ล้างที่ว่าวิ่งเขาดีเลยครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม ลืมบอก FC ค่ะเพิ่นถ่าสายของน้ำเชียเด้อค่ะ เพิ่นถ่าสายของน้ำเชียค่ะเดี๋ยวน้ำเชียลงให้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ รอก่อนค่ะ เลขวิ่ง สายของน้ำเชียแต่ต้นงวด กับอีกสายหนึ่งกับสายวันหวยออกเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะรอก่อนค่ะ เอา เดี๋ยวน้ำเชียไป อัดอาจารย์โคราชก่อนค่ะอาจารย์โคราชมาแล้วแต่ว่ากะจะได้ลง พรุ่งนี้เด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะพรุ่งนี้เพราะว่า น้ำเชียกะตามคิวเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ